รีวิวร้านโอ้กะจู๋ สิบ เมนูจุกๆไปเลยใครมาแล้วยังไม่รู้จะกินอะไรก็มาดูคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยจ้า อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ
NEONUK
มาเริ่มกันที่เมนูซุปที่ทำจากนมโอ๊ตนั่นก็คือ truffle soup มาพร้อมกับขนมปังชิโอะเนยทรัฟเฟิล
จะสั่งเป็นเซตหรือแยกกันก็ได้
แต่แนะนำให้สั่งคู่กันไปเลยเพราะว่าจะหอมกลิ่นทรัฟเฟิลคูณสองไปเลยดูสิข้างในขนมปังมีทรัฟเฟิลแน่นๆด้วย กินคู่กันคือหอมมันนัวมาก ขนมปังมีความเนื้อนุ่มเบา ส่วนตัวซุปเห็ดจะเป็น feel ซุปข้นๆ หอมกลิ่นทรัฟเฟิลนำแล้วก็ตามด้วยพริกไทยดำแบบอ่อนๆ แซมด้วยมีกลิ่นน้ำมันมะกอกนิดๆ นุกเติม extra virgin olive oil ลงไปเพิ่มอีกคือนัวมากทุกคนหอมมาก เมนูนี้ขอให้คะแนนเก้าเต็มสิบไปเลยจ้า มาต่อกันด้วยขนมปังกระเทียมครีมชีสตัวนี้คือกรอบนอกนุ่มใน เนื้อขนมปังตัวนี้คือนุ่มมากๆ แล้วก็หอมกลิ่นครีมชีสแล้วก็เนยกระเทียมสุดๆ ตัวขนมปังเขาใช้แป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วย เมนูนี้ขอให้สิบเต็มสิบไปเลยใครชอบเนยกระเทียมต้องห้ามพลาดเมนูต่อไปมันหวานกรอบเมนูนี้คือกินเพลินมาก แล้วเขาให้มาจานใหญ่มากทุกคน จะมี dip เป็นน้ำสลัด Thousand Island แล้วก็ทาท่า น้ำสลัดทาท่าจะมีความมันนัวเปรี้ยวนิดๆ แล้วก็หอมกลิ่นใบพาสลีย์ ส่วนสีส้มเป็น Thousand Island อันนี้ก็เป็นแบบ base พื้นฐานของโอ้กะจู๋เลย ส่วนตัวมันหวานก็คือหั่นมาแบบเหมือนเฟรนช์ฟรายเลยทุกคน กรอบนอกนุ่มในเนื้อมันหวานคือหวานฉ่ำแล้วก็หนึบมาก ส่วนตรงด้านนอกที่กรอบๆเหมือนเขามีความคลุกผงรสชาติอะไรบางอย่างมาด้วยอะเมนูนี้ขอให้เก้าเต็มสิบพอเวลามากินบางครั้งก็คือแอบอมน้ำมันแล้วก็มีความกรอบที่ไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่มาเติมความสดชื่นกันหน่อยด้วยสลัดกุ้งย่างอะโวคาโดที่มีทั้งมะม่วงแล้วก็ส้ม และกุ้งตัวใหญ่เบิ้มอีกสามตัว ด้านล่างยังมีลูกเดือยแล้วก็ควีนัวด้วย ส่วนตัวอะโวคาโดก็คือหอมมันนัว แต่เสียใจอะได้น้อยไปหน่อยได้แค่สามแผ่นบางๆเอง แต่รสชาติอันนี้ยอมรับเลยว่าอร่อยมากทุกคนกินแล้วสดชื่นมาก เอาไปเลยเก้าคะแนนขอหักตรงที่ให้อะโวคาโดน้อยไปหน่อยเข้าสู่ main course กันบ้างตัวนี้เป็นสเต็กทีโบนหมูมาพร้อมกับไส้กรอก homemade ของโอ้กะจู๋ ราดด้วยน้ำยำแบบลาบอีสานคือแซ่บมาก ส่วนเครื่องเคียงอันนี้นุกเลือกเป็นเฟรนช์ฟรายทำมาจากมันฝรั่งแท้ๆเลย เขามีการปรุงรสเกลือพริกไทยก็คืออร่อยกรอบนอกนุ่มในมาก ส่วนตัวสเต็กหมูทำมาแบบพอดีมากชุ่มฉ่ำสุดๆ ไม่มีความเหนียวหรือแข็งกระด้างเลย ตัวน้ำยำที่เป็นลาบก็คือตัดเลี่ยนได้ดีมากๆ ความเผ็ดระดับส้มตำพริกสองเม็ดอะนุกเป็นคนกินเผ็ดไม่ค่อยได้กินไปนานๆก็เผ็ดเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย แต่ว่าหอมข้าวคั่วสุดๆ ก็แก้โดยการกินผักสลัดตัดเผ็ดวนไป มาลองไส้กรอกกันบ้าง ชอบความที่ผิวมันเต่งๆกรอบๆกัดไปแล้วแบบกรึบกรึบแล้วเนื้อข้างในก็คือแน่นสุดๆรู้เลยว่าแป้งน้อย เมนูนี้ให้เต็มสิบไม่หักสายแซ่บห้ามพลาด มาลองอีกหนึ่งเมนูใหม่กับ American Hot Spicy Chicken วันนี้สั่งเป็นเซตมาแค่ ห้าร้อย กว่าบาทคุ้มมาก ได้ตั้ง สาม อย่าง จะมีไก่ทอด ซีซ่าสลัด แล้วก็ corn ribs ตัวซีซ่าสลัดคืออร่อยมากสมแล้วกับที่เป็นเมนู signature ของโอ้กะจู๋ ผักคอสคือหวานกรอบมากแล้วตัดกับน้ำสลัดที่แบบหอมพาเมซานชีส มีความเค็มๆนัวๆ โรยเบคอนกรอบแล้วก็อัลมอนด์สไลด์ กินพร้อมขนมปังกรอบคือนัวมาก ส่วนตัวไก่ทอดจะเสิร์ฟมาพร้อมกับเฟรนช์ฟรายชิ้นหนาๆแบบนี้เลย จิ้มกับซอสกระเทียมคือนัวมาก ส่วนซอสอีกอันเป็น honey mustard เอาไก่มาจิ้มคือฟินสุดๆ หอมน้ำผึ้งแล้วก็มีความเปรี้ยวนิดๆจากมัสตาร์ด ตัวไก่ทอดเขาใช้ส่วนอกไก่นะ แต่ว่ามันนุ่มมากทุกคนไม่มีความแข็งกระด้างเลย แป้งด้านนอกก็คือกรอบสนั่นมีรสเผ็ดนิดๆ ตอนแรกคิดว่ามันจะเผ็ดกว่านี้ อันนี้กินชิลมากยิ่งจิ้มกับซอสยิ่งอร่อย แต่ตัวแป้งที่เคลือบด้านนอกบางชิ้นก็แอบติดขมอ่ะ อันนี้ก็งงเหมือนกันว่ามันขมจากอะไร มีใครลองเมนูนี้แล้วขมบ้างมาแชร์กัน ส่วนตัว corn ribs จะเป็นข้าวโพดที่เขาหั่นแบบยาวๆมา มีการปรุงรสแบบ spicy เผ็ดนิดๆ หอมพาสลีย์แล้วก็เนยมากๆ ด้านบนมีโรยอัลมอนด์สไลด์แล้วก็ชีส กินคำแรกๆอร่อยมากทุกคน แต่กินไปนานๆแอบเลี่ยนเหมือนกันนะ ยิ่งกินกับไก่ทอดแล้วก็เฟรนช์ฟรายอีกก็คือแบบเลี่ยนคูณสามเลยอะดีที่เราสั่งเมนูยำแซ่บๆมาตัดเลี่ยนเพิ่มอีกเมนูหนึ่งก็เลยกินต่อได้แบบชิลๆ เซตสามเมนูนี้เลยขอให้คะแนนแค่แปดนะส่วนใครที่เป็นสายเส้นต้องห้ามพลาดเมนูนี้เลยกับ Angel Hair ปูครีมไข่กุ้ง เส้น Angel Hair คืออร่อยมาก เส้นเล็กนุ่มเหนียวหนึบ ท็อปปิ้งมาด้วยสาหร่ายแล้วก็ไข่ปลา แถมในน้ำซอสก็คือมีไข่กุ้งแบบจุกๆอีก เวลากินคือเคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับ ตัวซอสจะเป็นครีมข้นกินเข้าไปแล้วได้กลิ่นความมันนัว บวกกับรสของปูที่เขาให้มาเยอะมากๆ เมนูนี้เอาไปเลยสิบคะแนนเต็ม ตบท้ายกันด้วยของหวานกับไอศครีมกะทิสด เขามีกะทิแยกมาให้เรามาราดเองได้แบบนี้ด้วย ตัวกะทิคือหอมมันเข้มข้นมากๆ ด้านบนมีมะพร้าวอบแห้งแล้วก็เนื้อมะพร้าวอ่อน เข้ากันกับตัวไอติมกะทิแบบสุดๆ แล้วก็มีมะม่วงสุกมากินคู่กันคือหวานหอมอร่อยมาก ตัวไอติมกะทิก็คือเข้มข้นมันนัวแล้วก็ไม่หวานมาก ด้านล่างมีข้าวเหนียวที่เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วย เมนูนี้เอาไปสิบเต็มสิบกินแล้วสดชื่นสุดๆ ใน สิบ เมนูที่รีวิวมาขอบอกเลยว่าเมนูที่ชอบมากที่สุดก็คือ สลัดกุ้งย่างอะโวคาโด รู้สึกเป็นจานที่อร่อยแล้วก็อิ่มครบจบได้ในหนึ่งจาน มีทั้งไขมันดีจากอะโวคาโดโปรตีนแน่นๆจากกุ้ง แล้วก็ carb ที่ดีจากควินัวแล้วก็ลูกเดือย แถมกินแล้วก็สดชื่นมาก วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ เพื่อนๆชอบเมนูไหนในโอ้กะจู๋บ้างก็มาเม้นเมาท์มอยกันได้เลย อี พี หน้าจะมีเมนูอะไรมารีวิวเพิ่มเติมก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะ